ก็กลับเข้าสู่ การอัปเดตกิจกรรมนะครับ ก็กลับสวัสดีชาวตะกันคุณนะครับ ก็อยู่ผมนะครับเอกนะ วันนี้ก็เป็นในส่วนของเชฟแห่งท้องทะเลรับ skin ฟรี อาต้าซูชินะครับ เป็นธีมเดียวกับธีมนั้นนะธีมซูชิที่เราเห็นบ่อยๆนะครับ ก็สามารถกดซื้อได้นะ ซื้อทันทีได้นะครับ แต่ก็อย่างที่เราเคยพูดไว้นะ skin ฟรีก็พยายามอย่าไม่ต้องรีบหรอก ไม่ต้องรีบค่อยๆทำกิจกรรมไปนะครับ กิจกรรมนี้อาจจะไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่ใช่ไหมแต่กิจกรรมนี้ว้าวแน่นอน เพราะมันคือการลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 23 ถึงสิงหาคมถึงวันที่ 6 กันยายนนะครับ เนี่ยเริ่มรับได้ตั้งแต่วันที่ 29 สิงหาคมนะครับ จะเป็นการลงทะเบียนไว้ก่อนนะคือกิจกรรมนี้มันอาจจะดูสั้นก็จริงนะ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือ skin ของทั้งสองคนนี้ครับ ก็ถ้าผมไม่ลืมขึ้นรูปก็จะขึ้นรูปให้นะ ถ้าไม่ได้ขี้เกียจนะครับ ก็ขึ้นในส่วนของคาเฟนี่กับ ในส่วนของอะไรนะ โอ้อีชากับเฟอร์บอลแต่เฟอร์บอลจะเป็นในส่วนของนี่นะครับ ไอ cat ไอแมวตัวเนี้ย ไอแมวตัวใหญ่ตัวเนี้ย ก็ลืมมาทำกิจกรรมกันด้วยนะครับ ก็ส่วนตัวมองว่ากิจกรรมมันไม่ค่อยยากมาก <laughs> เพราะแค่ login เองแค่ลงทะเบียนเอง แต่ส่วนของอาต้าเนี่ยอาจจะต้องมานั่งเล่นในโหมด 5v5 จะอันดับ จำนวนเข้าร่วมโหมดจับคู่หนึ่งครั้ง แล้วก็ในส่วนของเล่นโหมดจับคู่โดยมีฮีโร่อาต้าอยู่ในทีมนะ ส่วนตัวผมเป็น main roam นะครับ ถึงแม้จะเล่น mage ค่อนข้างโหดเลย แต่จริงๆแล้วผมเล่น roam โหดกว่า mage นะครับ โดยส่วนตัวนะเพราะมันเป็นหนึ่งในตัวเป็นหนึ่งในเลนที่ macro เกมนะครับก็ประมาณนี้กัน แล้วก็ในส่วนของร้านค้าสายหวาน ริสครีมก็อย่าลืมไปจับจ่ายใส่กันได้ เพราะช่องสุดท้ายก็น่าจะ <laughs> ช่องสุดท้ายนี่คือเดือดมากเลยนะจริงๆ ช่องสุดท้ายนี่349นะครับ ไปจัดกันได้นะครับ skin ทางซ้ายมือนี่จะได้จาก Valor Pass นะ ส่วน skin ทางขวามือนี่จะเป็นทั้งสอง skin ที่ต้องซื้อนะครับ ในช่วงลดราคาเนาะถ้าผมจำไม่ผิดนะ หรือผมจำผิด ผมจำได้อยู่ดิ เนี่ย Shining Age เนี่ย Shining Age กับ ไอเนี่ย ประมาณนี้ประมาณนี้ในส่วนของ login ล่วงหน้ารับกรอบโปรไฟล์อย่างที่เราพูดไปเมื่อกี้นะก็อย่าลืมมา login กันเนาะประชาสัมพันธ์นิดนึงก็แล้วกัน ถึงแม้เราจะไม่ใช่พนักงานในบริษัทเขาก็ตาม <laughs> ส่วนของ Valor Pass นี่ครับ ก็ถึงที่31นะสำหรับใครที่อยากได้ ใครที่เป็นคนสายชอบสีม่วงก็อย่าลืมมาซื้อกันก็แล้วกันนะครับ ประมาณนี้ แต่ผมเลเวล60นานแล้วล่ะ เข้ามาวันนี้กัน ชอบอะไรด้วยช่วยแชร์กด Subscribe จะเป็นกำลังใจให้ทำคลิปมากครับ ส่วนจะเป็นคลิปใดต่อไปนั้นก็ฝากติดตามนะวันนี้ฝากไว้นะครับสวัสดีครับ แล้วเจอกัน กิจกรรมมันน้อยอ่ะก็เลยอัปเดต ไม่ค่อยเยอะมากครับ ก็ต้องกราบขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะ ไป เจ้าเน่บัตตะเน่